สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำมันฝรั่ง อ่ากับ แป้งขนมปังทอดนะคะ โอเค ก่อนอื่นเราก็จะต้มมันฝรั่งก่อนนะคะ ก่อนอื่นเราต้มมันฝรั่งก่อนจ้า อ่านะคะ ต้มให้สุกก่อนจ้า มันฝรั่งสุกแล้วนะคะ มันฝรั่งของเราก็สุกแล้ว ตักขึ้นได้เลยนะคะ จากนั้นเราจะมาบี้ก่อนนะคะ จะมาบี้ก่อนจ้า บี้มันฝรั่งก่อนนะคะ ใช้ส้อมบี้จ้า บี้ให้ละเอียดเลยนะคะ เดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่งค่ะ ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะคะ พอละพอละเอียดดีแล้วนะคะ เราจะมาผสมเลยนะคะ ไข่ไก่หนึ่งฟอง ไข่ไก่หนึ่งฟองนะคะ ตีให้แตกเลยจ้า ไข่ไก่นะคะ ใส่มันฝรั่งลงไปในกะละมัง เราจะทำการผสมแล้วนะคะ ผสมแป้งจ้า ใส่น้ำตาลลงไป น้ำตาลทราย เดี๋ยวเราจะมีอ่าใส่ทอดทอดเสร็จเราจะใส่นมข้นหวานแล้วก็ช็อกโกแลตนะคะ เราจะใส่น้ำตาลไม่มากจ้ะ ในนี้มีอยู่ประมาณหนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วยเล็กนะคะ เราจะใส่ไปประมาณครึ่งหนึ่งพอ ครึ่งของครึ่งถ้วยนะคะ ประมาณนี้นะคะ ครึ่งของครึ่งถ้วยจ้า จากนั้นเราเราจะใส่ เบกกิ้งโซดาหนึ่งช้อนนะคะ เราจะใส่เบกกิ้งโซดาหนึ่งช้อนจ้า เบกกิ้งโซดาหนึ่งช้อนนะคะ เบกกิ้งโซดาหนึ่งช้อน จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนจ้า จากนั้นเราใส่แป้งขนมปังลงไปนะคะ ส่วนผสมแล้วก็เรากะดูว่ามันเหลวมัน แฉะจนเกินไปหรือเปล่านะคะ เราต้องดูนะคะ เพราะว่ามันฝรั่งเราสามลูกเราใส่เครื่องเข้าไปแล้ว เราเราจะไม่ทำให้มันแฉะนะคะ เราทำให้มันปั้นได้จ้ะ เราจะคลุกให้มันปั้นปั้นได้นะคะ ใส่แป้งลงไปอีกจ้า ให้มันปั้นได้นะคะ โอเค ใช้มือเลยจ้า จากนั้นเราจะใส่อ่า น้ำมันมะกอกไปประมาณหนึ่งช้อนน้ำมันมะกอกนะคะ น้ำมันน้ำมันมะกอกประมาณหนึ่งช้อน ใส่น้ำมันมะกอกประมาณหนึ่งช้อนนะคะ น้ำมันมะกอกหนึ่งช้อน หนึ่งช้อนประมาณนี้นะคะ ถ้ามันเหลวเกินไปเราก็ผสมแป้งได้นะคะ เราก็จะนวดแป้ง ตอนนี้ก็เหลวเกินไปนะคะเราก็จะมาใส่แป้งเพิ่มแป้งอีกนิดนึง ให้ให้มันปั้นได้ก็ใช้ได้แล้วจ้ะ ให้มันปั้นได้นะคะ เราจะปั้นปั้นแล้วจะเอาไปทอด ปั้นเสร็จแล้วทีนี้เราพักไว้ประมาณยี่สิบนาทีนะคะ พักไว้ก่อนยี่สิบนาทีนะคะ โอเคเดี๋ยวเรามา นวดแป้งกันก่อนเลยจ้านวดแป้งกันก่อนนะคะ นวดแป้งก่อนจ้า นวดแป้งพื้นนี่เป็นพื้นสะอาดนะคะพื้นสำหรับ ในครัวเรือนนี่นะคะ สะอาดนะคะ ไม่สกปรกนะคะ ตอนนี้ก็แฉะเกินไปเราจะเพิ่มแป้งไปอีกนิดนึง ถ้าแฉะเกินไปเราก็ผสมแป้งเข้าไปได้นะคะ ทำให้มันปั้นได้จ้ะ นวดแป้งไปก่อนนะคะแล้วก็พักไว้ประมาณสักยี่สิบนาที ทำให้มันเข้ากันก่อนนะคะ นวดแป้งซะก่อน พอนวดแป้งได้ประมาณนี้แล้ว นวดประมาณสักห้านาทีนะคะ พอนวดแป้งได้ประมาณนี้เราก็จะพักไว้ก่อนประมาณสักห้านาที เดี๋ยวเรามาปั้น อ่าพักไว้ประมาณยี่สิบนาทีนะคะ นวดแป้งห้านาที ประมาณนี้นะคะ โอเคเราจะพักแป้งไว้ก่อนสัก ยี่สิบนาทีนะคะ พักไว้ก่อนค่ะ ฝาปิดไว้นะคะ ยี่สิบนาทีผ่านไปแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาทำ แป้งกันเลยนะคะ เราจะมานวดแป้ง แบ่งออกครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ แบ่งออกครึ่งหนึ่งก่อนจ้า เราจะทำให้มันเป็นรูปทรงยาวนะคะเดี๋ยวเราจะมาตัด ทำรูปทรงยาวก่อนนะคะ โอเคเราก็จะมาตัด ตัดเป็นชิ้นๆ ตัดเป็นชิ้นๆนะคะ จากนั้นเราก็ปั้นเลยจ้ะปั้นกลมๆเลยนะคะ ปั้นให้มันเป็นกลมๆเลยจ้า ปั้นกลมๆเลยนะคะ ปั้นกลมๆแบบนี้จ้า อ่ากดกดนิดนึงกดให้มันแบนนิดนึงนะคะ กดให้มันออกแบนๆนิดนึง ประมาณนี้นะคะ แบะออกอย่างนี้ก่อนจ้าแบะออกอย่างนี้ก่อนนะคะ ทีนี้เราก็มาทำให้มันออกกลมๆ อ่าทำให้ออกแบนๆนิดนึงเดี๋ยวเราจะไปทอด นะได้ประมาณนี้นะคะ นะแบะออกอย่างนี้ก่อน ติดมือก็เอาแป้งทามือก่อนนะคะแล้วก็แบะออกอย่างนี้อย่างนี้ แล้วก็ทำกลมๆ แบบนี้นะคะ แป้งติดมือก็ทามือนะคะ แบะออกก่อนจ้า ก็จะได้ทรงกลมแบบนี้นะคะ ทำต่อเลยจ้า แบะแป้งออกนะคะแบะออกอย่างนี้ก่อน แบะออกอย่างนี้ ทีนี้ก็ทำกลมๆ เดี๋ยวขอเวลาทำแป๊บนึงนะคะ โอเคได้แล้วจ้ะเดี๋ยวเราเอาไปทอดเลยนะคะ โอเค เปิดแก๊สตั้งกระทะ ใส่น้ำมันลงไป รอให้น้ำมันร้อนอย่าร้อนมากนะคะน้ำมันพอดีพอดีนะคะน้ำมันร้อนพอดีพอดีใส่ลงไปเลยนะคะ น้ำมันร้อนพอดีแล้วนะคะเราจะใส่ลงไปจ้า ไฟไม่แรงมากนะคะใส่ลงไปได้เลยจ้า ก่อนทอดแล้วก็ทำให้มันแบนๆก่อนนะคะแบนๆแบบนี้จ้ะ ทำให้มันออกแบนๆแบบนี้ก่อน ใส่ลงไปทอด แบบนี้นะคะ ไฟไม่แรงมากนะคะ ทำออกแบนๆอย่างนี้ก่อนจ้าเราเอาไปทอดอย่างนี้นะคะ อ่าเริ่มลอยขึ้นนะทอดให้เหลืองเลยจ้า ทอดให้เหลืองเลยนะคะ โอเค อ่าลอยขึ้นมาแล้วก็พลิกอีกด้านนึงน่ะสุกไวนะคะ แป๊บเดียวก็สุกแล้วจ้าน่ะ พลิกอีกด้านนึงเราทำแบนๆแล้วมันจะพลิกได้ถ้าเกิดเราทำกลมๆเนี่ย มันพลิกไม่ค่อยได้จ้า นะคะพลิกอีกด้านหนึ่งจ้าเหลืองสวยเลยนะคะ แป๊บเดียวก็สุกแล้วจ้า ใช้เวลาทอดไม่นานนะคะ อ่าพลิกไปอีกด้านหนึ่งเหลืองแล้วพลิกไปอีกด้านหนึ่งพลิกไปพลิกมานะคะ อย่าปล่อยทิ้งไว้ สวยงามมากเลยจ้า เหลืองแล้วก็ตักขึ้นได้เลยนะคะ เราจะทอดแค่ครั้งเดียวพอนะคะเราไม่ทอดสองครั้งจ้ะ อ่าเหลืองสุกแล้วทีนี้ก็ปิดไฟได้เลยจ้า ปิดไฟได้เลยนะคะ สุกได้ที่แล้ว เหลืองสวยประมาณนี้นะคะ โอเคปิดไฟได้เลยจ้าใส่จานได้เลยนะคะ ง่ายๆสูตรง่ายๆนะคะ ทำเป็นอาหารเช้าก็ได้อาหารว่างก็ได้นะคะ หอมมากเลย นี่จ้า คล้ายๆปลาต้องโกนะคะ นี่จ้าเดี๋ยวเรามาทำกันเลยจ้า ทำออกมาแล้วก็จะสวยงามประมาณนี้นะคะ สวยไหมคะจากนั้นเราจะมาราด นมข้นหวานอ่านมข้นหวานนะคะ ราดเข้าไปนมข้นหวาน นมข้นหวานราดเข้าไป นมข้นหวานนะคะชอบเยอะก็ราดเยอะหน่อย ชอบน้อยก็ราดน้อยหน่อย จากนั้นเราจะราดด้วยช็อกโกแลตอ่าช็อกโกแลต สวยงามมากเลยค่ะราดด้วยช็อกโกแลตนะคะ ช็อกโกแลตราดเข้าไปจ้า ชอบเยอะก็ราดเยอะหน่อย ชอบน้อยก็ราดน้อยหน่อยนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้าอาหารว่างง่ายๆจะเป็นอาหารเช้าก็ได้นะคะ สวยงามน่ารับประทานเลยจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ